สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว PATCHARAWADEE SEETHONSUD นักศึกษาหลักสูตรฉุกเฉินการแพทย์ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับงูแมวเซา และพิษของงูแมวเซา รวมไปถึงวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อถูกงูกัด ไปกันเลยค่ะ อันดับแรกเรามาทำความรู้จักกับงูแมวเซากันก่อนนะคะ งูแมวเซาชื่อภาษาอังกฤษคือ Russell's viper ลักษณะของงูแมวเซาหัวเป็นรูปสามเหลี่ยมฐานแคบ มีลายสีน้ำตาลเข้มคล้ายหัวลูกศร เป็นงูที่มีรูปร่างอ้วนป้อม ลำตัวสั้น หางสั้น ลำตัวมีสีน้ำตาลอ่อนอมเทา เกล็ดเป็นสีน้ำตาลอ่อน มีลักษณะทรงกลมสีน้ำตาลเข้มตลอดทั้งตัว ขอบสีดำขลิบขาวทั่วลำตัว มีเขี้ยวพิษอยู่ด้านหน้าและเก็บพับได้ ลำตัวมีความยาวประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร งูแมวเซาเป็นงูที่ออกหากินเวลากลางคืน มักอาศัยอยู่ตามโพรงดิน ซอกหิน พงหญ้า ทุ่งนาและที่แห้ง ปกติจะไม่เลื้อยขึ้นต้นไม้ เมื่อจะโจมตีจะขดตัวเป็นวงและทำเสียงขู่ก่อนฉก โดยการทำเสียงขู่คล้ายแมว หรือเสียงของยางรถยนต์รั่ว โดยการสูบลมเข้าไปในตัวจนพอง และพ่นลมออกมาทางรูจมูกแรงๆ แทนที่จะเลื้อยหนี ทั้งนี้แม้ลำตัวจะดูเทอะทะ แต่จู่โจมค่อนข้างเร็ว เป็นงูที่ฉกกัดได้รวดเร็วแทบไม่ทันตั้งตัว ทั้งๆที่ขดตัวอยู่ในลักษณะปกติ พบได้บริเวณภาคกลางที่เป็นแหล่งปลูกข้าว เช่น นครสวรรค์ นครนายก ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี นครราชสีมา และปราจีนบุรี ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับ pathology ของพิษงูแมวเซากันนะคะ พิษของงูแมวเซามีฤทธิ์ต่อระบบเลือดคือ hematotoxin คือการทำให้เกิดภาวะเลือดออกง่าย bleeding tendency Viper พิษของงูชนิดนี้มีลักษณะเป็น thromboplastin-like กล่าวคือจะกระตุ้น factor สิบ และเปลี่ยนโปรทรอมบินให้กลายเป็นทรอมบินใน Common Pathway ของกระบวนการแข็งตัวของเลือด ทรอมบินที่เกิดขึ้นจะไปกระตุ้นไฟบริโนเจนให้เป็นไฟบริน และไปกระตุ้น factor สิบสาม ซึ่งจะทำให้ไฟบรินที่เกิดขึ้นกลายเป็น cross-link fibrin และเกิดเป็นลิ่มเลือดทั่วร่างกาย ที่เรียกว่าภาวะ Disseminated Intravascular Coagulation หรือภาวะ ดี ไอ ซี จึงเกิดภาวะเลือดออกผิดปกติ เพราะปัจจัยการจับลิ่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง factor สอง factor ห้า และ factor สิบ ถูกใช้ไปจนหมด และยังมีการลดลงของเกล็ดเลือดจากภาวะ ดี ไอ ซี อีกด้วย ทำให้ไฟบรินไปอุดตันที่ไตและไตวายได้ นอกจากนี้พิษของงูแมวเซายังทำให้เกิดการอักเสบแบบ Tubulointerstitial Nephritis และทำให้ไตวายโดยตรงโดยฟอสโฟไลเปส เอ สอง ทำให้เกิดเม็ดเลือดแดงแตกและทำให้ฮีโมโกลบินรั่วออกมาทางไตและทำให้ไตวายมากขึ้นด้วยค่ะ อาการและอาการแสดงในกรณีผู้ป่วยที่ถูกงูแมวเซากัด อาการแสดงเฉพาะที่บริเวณที่ถูกงูแมวเซากัดจะค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับไวเปอร์ชนิดอื่น ตำแหน่งที่ถูกกัดมักจะบวมไม่มาก ผิวหนังรอบๆแผลและรอยที่ถูกกัดจะเปลี่ยนเป็นสีคล้ำ บริเวณแผลจะเกิดตุ่มน้ำพุพอง อาจมีอาการบวมและปวดของต่อมน้ำเหลืองเหนือส่วนที่ถูกงูกัดได้ ส่วนอาการทางระบบนะคะ จะมีเลือดออกและการแข็งตัวของเลือดผิดปกติ มีเลือดออกตามผิวหนัง มีจ้ำเลือด ไอเป็นเลือด เลือดออกตามไรฟัน เลือดออกในทางเดินอาหาร ปัสสาวะเป็นเลือด พบมีเลือดออกจาก flank mark และมีอาการของ acute renal failure ในกรณีที่พบผู้ป่วยที่ถูกงูกัด สิ่งที่ไม่ควรทำเลยคือการดูดพิษงูออก เพราะการที่เข้าไปดูดพิษงูอาจทำให้พิษเข้าสู่ร่างกายของผู้ช่วยเหลือได้ หรือผู้ที่ถูกงูกัดอาจเกิดบาดแผลติดเชื้อได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำขันชะเนาะ หรือการเอาสายแน่นๆ หรือเชือกมารัดบริเวณเหนือแผล ซึ่งวิธีนี้อาจทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงส่วนปลายอวัยวะ จนอาจเกิดเนื้อตายและอาจต้องตัดอวัยวะนั้นทิ้งก็ได้ค่ะ การปฐมพยาบาลอย่างถูกวิธีในผู้ป่วยที่ถูกงูกัด อันดับแรกเราต้องตั้งสติก่อน คิดเสมอว่างูทุกตัวมีพิษ ทำความสะอาดบาดแผลด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำเกลือทันที จากนั้นใช้ผ้าพันแผลหรือผ้าชนิดยืดหยุ่นได้ เริ่มพันจากรอยแผลถูกกัด แล้วพันต่อไปจนถึงข้อต่อ หรือสูงเหนือบาดแผลให้มากที่สุด จากนั้นให้เราจำกัดการเคลื่อนไหวของอวัยวะที่ถูกกัด ให้ขยับได้น้อยที่สุด อาจหาไม้หรือวัสดุที่มีความแข็งมาดามเอาไว้ หลังจากนั้นอาจถามผู้ป่วยว่าเห็นตัวงูหรือลักษณะของงูไหม จากนั้นให้รีบโทรเรียก หนึ่งหกหกเก้า แล้วรีบนำผู้ป่วยไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด การตรวจทางห้องปฏิบัติการในกรณีสงสัยงูที่มีพิษต่อระบบฮีมาโตท็อกซิน หนึ่ง เจาะ twenty minute whole blood clotting test วิธีการคือเจาะเลือดคนไข้มาประมาณ สอง ซีซี ใส่ในหลอดแก้วหรือทิวเลือด ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที แล้วจึงเอียงดูว่า clot หรือไม่ ถ้าไม่ clot แสดงว่ามีไฟบริโนเจนต่ำ สอง เจาะ วี ซี ที สาม เจาะ พี ที ไอ เอ็น อาร์ ซึ่งทั้งสามสิ่งนี้เป็นการส่งตรวจเพื่อประเมินความผิดปกติในกระบวนการแข็งตัวของเลือด สี่ ส่งตรวจ ยู เอ เพื่อดูว่ามีโปรตีนยูเรีย ซึ่งบ่งชี้ถึงภาวะพิษต่อไตในกรณีสงสัยงูแมวเซา ห้า ส่งตรวจ ซี บี ซี เพื่อดูว่ามีเกล็ดเลือดต่ำหรือไม่ หก ส่งตรวจ blood smear เพื่อดูภาวะ ดี ไอ ซี ถ้าในกรณีที่ถูกงูแมวเซากัด เราจะเห็นเป็น MAHA Blood Picture เจ็ด ส่งตรวจ ซี พี เค บี ยู เอ็น ครีเอตินิน และอิเล็กโทรไลต์ เพื่อดูการทำงานของไต ข้อบ่งชี้ในการให้เซรุ่มต้านพิษงูในระบบ hemotoxin หนึ่ง มีเลือดออกตามระบบ สอง twenty minute whole blood clotting test หรือ venous clotting time นานกว่า ยี่สิบ นาที หรือมี prolonged พี ที หรือค่า ไอ เอ็น อาร์ มากกว่า หนึ่งจุดสอง สาม มีเกล็ดเลือดต่ำกว่า ห้าหมื่น ตัวต่อลูกบาศก์มิลลิเมตร สี่ มีอาการบวมเฉพาะที่รุนแรง ซึ่งอาจเกิด compartment syndrome ซึ่งก่อนให้ต้องระวังผู้ป่วยแพ้เซรุ่ม เพราะฉะนั้นก่อนให้เซรุ่มต้อง test เสมอ ในกรณีผู้ป่วยที่ถูกงูแมวเซากัด ให้รักษาภาวะ acute renal failure เหมือนกรณีทั่วไป รวมทั้งพิจารณาทำ hemodialysis ถ้ามีข้อบ่งชี้ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะสามารถนำความรู้ที่ได้ไปช่วยเหลือผู้ป่วยและใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ขอบคุณค่ะ